อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ
เครื่องทำน้ำแข็งอัตโนมัติ ช่วยให้ทำน้ำแข็งก้อนไว้สำหรับดื่มกับเครื่องดื่มแก้วโปรดได้ง่าย และรวดเร็วกว่าการใช้พิมพ์ทำน้ำแข็งแช่ตู้เย็นที่ใช้เวลาหลายชั่วโมง โดยเครื่องจะใช้เวลาทำน้ำแข็งเพียงแค่ 6-15 นาทีเท่านั้นครับ นอกจากจะช่วยประหยัดเวลาแล้ว เครื่องทำน้ำแข็งยังช่วยลดปัญหากลิ่นไม่พึงประสงค์ในน้ำแข็งได้อีกด้วย โดยในคลิปนี้ผมมาแนะนำ 10 เครื่องทำน้ำแข็งยี่ห้อไหนดีในปี 2025 ทำน้ำแข็งได้ไว กระทัดรัด แล้วก็ใช้งานง่าย จะมีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจ ถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับ แล้วก็เริ่มจากตัวที่ 10 เลยครับ เครื่องทำน้ำแข็ง Worldtech รุ่น WT IM 600A เครื่องทำน้ำแข็งอัตโนมัติ Worldtech รุ่นนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เหมาะสำหรับใช้งานในครัวเรือน ดีไซน์ทันสมัยฝาถังด้านบนโปร่งใสทำให้มองเห็นปริมาณน้ำแข็งด้านในได้ง่าย มาพร้อมกับหูหิ้ว ช่วยเพิ่มความสะดวกในการเคลื่อนย้าย หรือว่าพกพาไปใช้ในนอกสถานที่ เครื่องทำน้ำแข็งรุ่นนี้สามารถผลิตน้ำแข็งได้เร็วใน 6-9 นาทีทำน้ำแข็งทรงหัวกระสุน พร้อมกันได้ครั้งละ 9 ก้อน แล้วยังมีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับเมื่อน้ำแข็งเต็ม จากนั้นเครื่องก็จะหยุดทำงานโดยอัตโนมัตินั่นเองครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 2,089 บาท ต่อมาตัวที่ 9 เครื่องทำน้ำแข็ง CAMEL 1.2 ลิตร เป็นเครื่องทำน้ำแข็งขนาดเล็กจาก CAMEL ที่สามารถเลือกขนาดก้อนน้ำแข็งได้ สามารถผลิตน้ำแข็งได้สูงสุดถึง 12 ไปจนถึง 15 กิโลกรัมต่อวันเลยทีเดียวครับ แม่พิมพ์น้ำแข็งผลิตโดยใช้วัสดุสแตนเลส food grade มีความหนาพิเศษทำให้น้ำแข็งหลุดจากพิมพ์ได้ง่ายแล้วก็ไม่แตก เครื่องทำงานเงียบเพียงแค่ 40 เดซิเบลเท่านั้นครับ ก็จะมีเสียงรบกวนน้อย นอกจากนี้ยังมีระบบแจ้งเตือนเมื่อน้ำหมด แล้วก็น้ำแข็งเต็มตะกร้า จากนั้นเครื่องก็จะหยุดทำงานทันทีครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ที่ 2,099 บาท ตัวที่ 8 เครื่องทำน้ำแข็ง EZhome Ice Maker เป็นเครื่องทำน้ำแข็งรุ่นใหม่ล่าสุดจาก EZhome มาในขนาดเล็กใช้งานง่าย แล้วก็ยังเลือกผลิตน้ำแข็งได้ถึง 2 ขนาด โดยผลิตน้ำแข็งได้ครั้งละ 9 ก้อน ภายในเวลา 6 นาที แล้วก็มีเซ็นเซอร์ตรวจจับปริมาณน้ำแล้วก็น้ำแข็ง ถ้าหากน้ำแข็งเต็มหรือว่าน้ำหมดแท้ง เครื่องก็จะหยุดทำงานอัตโนมัติ แล้วก็เพิ่มความเย็นภายในเครื่อง เพื่อไม่ให้น้ำแข็งละลาย นอกจากนี้เครื่องทำน้ำแข็งรุ่นนี้ยังออกแบบให้มีช่องเสียบที่ตักน้ำแข็ง เพื่อช่วยรักษาความสะอาด โดยที่ไม่ต้องใส่ที่ตักน้ำแข็งทิ้งไว้ในเครื่องเลยครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 2,270 บาท ตัวที่ 7 เครื่องทำน้ำแข็ง Esun Ice Maker รุ่น EIM-17 เป็นเครื่องทำน้ำแข็งที่มีขนาดเล็กมาพร้อมหูหิ้วเคลื่อนย้ายสะดวกแล้วก็พกพาง่าย สามารถผลิตน้ำแข็งทรงหัวกระสุนได้ครั้งละ 9 ก้อน ในระยะเวลาเพียงแค่ 6 นาทีเท่านั้น มีสัญญาณไฟแจ้งเตือนเมื่อน้ำหมดแท้งแล้วก็แจ้งเตือนเมื่อถาดใส่น้ำแข็งเต็ม นอกจากนี้ยังมีโหมดทำความสะอาดแท่งทำน้ำแข็งอัตโนมัติอีกด้วยครับ เครื่องมีให้เลือกถึง 4 สี นั่นก็คือสีขาว สีดำ สีเขียว แล้วก็รุ่นวัสดุสแตนเลสครับ โดยสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 2,350 บาท ตัวที่ 6 เครื่องทำน้ำแข็ง Simplus Ice Maker รุ่น ZBJH001 เครื่องทำน้ำแข็ง Simplus มาในขนาด 1.2 ลิตรนะครับ นั่นก็คือขนาดกระทัดรัดเหมาะสำหรับใช้ในครัวเรือน แล้วก็สะดวกต่อการพกพา สามารถทำน้ำแข็งได้ถึง 60 ก้อน ในระยะเวลา 1 ชั่วโมง มีระบบหมุนเวียนน้ำอัตโนมัติ เมื่อน้ำแข็งละลายเป็นน้ำเป็นเวลานาน เครื่องจะนำน้ำมาผลิตน้ำแข็งใหม่อีกครั้งครับ นอกจากนี้ยังสามารถเลือกปรับความหนาของน้ำแข็งก้อนได้ถึง 2 ขนาด นั่นก็คือก้อนเล็กขนาด 20 มิลลิเมตร แล้วก็ก้อนใหญ่ขนาด 25 มิลลิเมตรครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 2,769 บาท ตัวที่ 5 เครื่องทำน้ำแข็ง SONAR รุ่น WBJ-15A เครื่องทำน้ำแข็งแบรนด์ SONAR เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มาพร้อมกับระบบหมุนเวียนน้ำอัตโนมัติ ก็จะช่วยประหยัดน้ำแล้วก็ไม่ต้องคอยเติมน้ำบ่อยๆ ในระยะเวลา 10 นาที สามารถผลิตน้ำแข็งได้ถึง 9 ก้อน แล้วก็รองรับการผลิตน้ำแข็งสูงสุดถึง 15 กิโลกรัมต่อวัน แล้วก็มีเซ็นเซอร์ตรวจจับปริมาณน้ำแล้วก็น้ำแข็ง ถ้าหากมีน้ำเหลือไม่พอต่อการผลิต หรือว่ามีปริมาณน้ำแข็งเต็มตะกร้า เครื่องก็จะหยุดทำงานทันทีนั่นเองครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 2,940 บาท ตัวที่ 4 เครื่องทำน้ำแข็ง SHIMONO รุ่น Portable Automatic Ice Maker รุ่น IM200 เป็นเครื่องทำน้ำแข็งอัตโนมัติขนาดกระทัดรัดที่มีถังเก็บน้ำขนาดใหญ่ถึง 1.4 ลิตร ก็จะสามารถผลิตน้ำแข็งได้รวดเร็วภายในเวลา 6 นาที รองรับการผลิตน้ำแข็งได้สูงสุดถึง 12 กิโลกรัมต่อวันครับ แล้วก็มีขนาดก้อนน้ำแข็งให้เลือกถึง 2 ขนาด นอกจากนี้ยังมีโหมดทำความสะอาดอัตโนมัติ ช่วยให้เครื่องผลิตน้ำแข็งได้สะอาด แล้วก็ไม่มีกลิ่น โดยสามารถกดปุ่มเปิดปิดค้างไว้ 5 วินาทีก็จะใช้งานง่าย แล้วก็สะดวกนั่นเองครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 2,990 บาท ตัวที่ 3 Alectric รุ่น IC-A12 เป็นเครื่องทำน้ำแข็งอัจฉริยะจาก Alectric มาในดีไซน์เรียบหรูรองรับการผลิตน้ำแข็งได้สูงสุดวันละ 12 กิโลกรัม ด้วยอัตราความเร็วอยู่ที่ 8-9 นาทีต่อครั้ง ตัวถังสามารถเก็บน้ำแข็งได้นาน 4-6 ชั่วโมง มาพร้อมกับระบบหมุนเวียนน้ำอัตโนมัติ เซ็นเซอร์ตรวจจับ แล้วก็การแจ้งเตือนน้ำเต็ม แล้วก็ระบบแจ้งเตือนน้ำหมด นอกจากนี้ยังมีโหมดทำความสะอาดตัวเอง ช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งานได้เป็นอย่างดีครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 4,790 บาท ตัวที่ 2 เครื่องทำน้ำแข็ง Singer รุ่น SGICE125 Singer เครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ไทยก็มีเครื่องทำน้ำแข็งขนาดกระทัดรัดให้เลือกด้วยเช่นกันครับ ตัวเครื่องเป็นสีขาวดูมินิมอลแล้วก็สบายตา มีหน้าจอ LCD แล้วก็ปุ่มทัชสกรีนกดใช้งานง่าย สามารถผลิตน้ำแข็งทรงหัวกระสุนได้สูงสุดวันละ 10 ไปจนถึง 12 กิโลกรัม แล้วก็เลือกขนาดก้อนน้ำแข็งได้ถึง 2 ขนาด มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์ แล้วก็สัญญาณเตือนเมื่อน้ำแข็งเต็ม และไม่มีน้ำในแท้งครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 4,119 บาท แล้วก็ตัวที่ 1 เครื่องทำน้ำแข็ง ULKA รุ่น 13F เครื่องทำน้ำแข็ง ULKA มาในขนาดกลาง มีถังเก็บน้ำความจุอยู่ที่ 1.3 กิโลกรัม สามารถผลิตน้ำแข็งทรง full cube หรือลูกบาศก์ได้สูงสุดไปจนถึง 25 กิโลกรัมต่อวันเลยทีเดียวครับ แล้วก็ยังเลือกปรับความหนาความบางของก้อนน้ำแข็งได้ถึง 13 ระดับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ตรวจจับการทำงาน เครื่องก็จะหยุดทำงานเมื่อน้ำแข็งเต็มถัง แล้วก็ผลิตต่อทันทีเมื่อน้ำแข็งถูกตักออก มาพร้อมกับโหมดทำความสะอาดตัวเอง เหมาะสำหรับใช้งานในบ้านหรือว่าออฟฟิศนั่นเองครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 5,590 บาท ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ 10 เครื่องทำน้ำแข็งยี่ห้อไหนดีในปี 2025 นี้ หากใครชื่นชอบเครื่องทำน้ำแข็งที่ต้องใส่น้ำแข็งเพื่อเพิ่มความสดชื่น ผมก็แนะนำเครื่องทำน้ำแข็งติดบ้านไว้เลยนะครับ ก็จะมีหลายรุ่นที่ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที ก็จะทำให้เพลิดเพลินกับเครื่องดื่มแก้วโปรดได้เลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ ผมขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ